ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผม มาแลกฟรีนะฮะ มาแลกฟรี โอเค Gordon นะครับผม Gordon ของ นิวนะครับผม นิวคาสเซิลนะ Gordon ของนิวคาสเซิลนะโอเค นะฮะ แอนโทนี Gordon นะครับผม คนอื่นเลขกันหมดแล้วนะครับผม ครูสกี้ก็เลขแล้วนะอีกดีหนึ่งอะนะนะเลขแล้ว โกโลมูอานี่อย่างเงี้ยนะกาเฟนเบกอย่างเงี้ยเลขไปแล้ว ก็จะมี Gordon อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจนะนะครับผมแอนโทนี Gordon นะฮะไป ไปอุ้ย อุ้ย ได้หมดเลยว่ะ ได้หมดเลยว่ะ ไปครับผมห้าดาวนะฮะ ถ้าไม่เลขมันก็หายไปฟรีๆนะครับผม เลขตัวที่ยังไม่ได้เล่นเอามาเล่นดีกว่านะครับผม ตัวเดิมมันก็เล่นมาแล้วนะ นะ หาเล่นตัวใหม่บ้างนะ เปลี่ยนมันก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ลองตัวใหม่ๆ เผื่อถูกใจอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เดี๋ยวทีนี้ก็เดิน up level กันครับผม up level up level Gordon อืม auto ไปก่อนแล้วกัน auto auto Gordon อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับผมเขาจะยืนได้หมดแหละ ปีกซ้ายปีกขวากลางรุกนะครับผม ปีกซ้ายปีกขวากลางรุก Gordon up level ฮะ อุ้ย ไอดีนี้มีเยอะว่ะ มีเยอะว่ะ ไอดีนี้มีเยอะว่ะ โอเค โอเค สวยๆ อัพ stat นะครับผม อัพ stat ตามสูตรนะ ตามสูตรนะ จบสกอร์สี่ จบสกอร์ใส่ไปสี่โอ้โหโว้แปดสิบ แปดสิบเอ็ดนะ ถ้า boost นะ นะ ส่งสั้นนะครับผม จ่ายบอลนะ จ่ายบอลสี่ จ่ายบอลสี่ จ่ายบอลอาจยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่เปิดบอลถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ ครองบอลสิบสอง สิบสองมาทางนี้เหรอ มาทางครองบอลเหรอ เออ แต่ได้เลี้ยงบอลนะครับผม เด็กสิบฮะ เด็ก speed ต้น speed ต้น เฮ้ย เออว่ะ speed ต้นสิบใส่ไปเยอะเลยว่ะ ว้าว เก้าสาม นะ แล้วก็โลเวอร์แปดนะ โลเวอร์แปด หมด โอ้โห ความเร็วถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม นะ ความเร็ว speed ต้นเลี้ยงบอลด้วยนะ ถือว่าใช้ได้เลยว่ะ นะ ถ้าพวกสายอย่างเงี้ยมันเล่นไม่ยากนะครับผม สายความเร็วสายเลี้ยงบอลนะเล่นไม่ยากนะ อาจจะมีทีเด็ดตรงที่ว่า อ่า มีเปิดริมเส้นได้ไหม อันนี้ต้องดูว่ามี skill หรือเปล่า แต่ overall เก้าสิบสี่ เลยนะ ก็ถือว่าเยอะนะ เก้าสิบสี่ นะ ไป นะ แอนโทนีกอร์ดอนเก้าเจ็ดอุ้ยเยอะนะ overall ถือว่าเยอะ พอสมควรใช้ได้เลยนะครับผม เป็นสไตล์ปีกนะ นี่ไงนะครับผม ครองบอลดีส่งสั้นถือว่า ไม่ได้เยอะแต่เปิดบอลถือว่าโอเคยังยังยังพอได้อยู่จบสกอร์ไปสิบเอ็ดได้เลย จบสกอร์ได้เลยนะความโค้งเจ็ดเก้า speed เก้าสอง speed ต้นเก้าห้าโอเคดี skill cut behind turn sole control มีปั่นโค้งยิงลูกฮุกยิงไกลเล่นบอล จังหวะเดียว แทงบอลทะลุช่องเปิดบอลริมเส้น โอ้โห มาอีกแล้วนะครับผม มาอีกแล้วนะครับผมคนนี้บอกเลยว่า feel คล้ายๆโดกูนะ feel คล้ายๆโดกูก็คือ มี skill จ่ายบอล มี skill เปิดบอลริมเส้น มี skill ยิงนะครับผม แล้ว มันมีความเร็วนะมันมีความเร็วมันเลี้ยงบอลดีนะครับผมนะยืนปีกผมว่า เจียมอยู่นะ น่าจะเล่นง่ายเล่นไม่ยาก นะครับผมเล่นไม่ยากเล่นไม่ยาก นะสำหรับแอนโทนีกอร์ดอนนะ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับผมเท้าขวาเปล่า เป็นเท้าขวา โอ้โห ผมว่าน่าจะเข้ามือนะ ถ้าทรงนี้นะครับผม น่าจะเข้ามือเล่นไม่ยากนะถ้ามี skill เปิดริมเส้นด้วยก็คือผมว่า มันไปได้ คือบางคนเนี่ย มันมันยืนปีกก็จริงแต่มันไม่ มันไม่มี skill เปิดริมเส้น และพออยู่ริมเส้นเนี่ยมันก็จะยากเลยทีเนี้ย กูจะไปยังไงจะจะกูจะเปิดริมเส้น ก็ไม่มี skill ก็ไม่แม่นอีก มันก็จะยากแหละ มันก็จะเน้นใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงตัดเข้าในเพื่อยิงอะไรอย่างเงี้ยกอร์ดอนเนี่ยจะเลี้ยงตัดเข้าในเพื่อยิงก็ได้ จะจะไปสู่เส้นและปาดเข้าในจะเปิดเข้าในก็ได้ เพราะว่ามันมี skill นะพวกเนี้ยผมว่ามันมันสารพัดประโยชน์ คือมันมันไม่ได้ตันแค่เลี้ยงแล้วก็ปาดเข้าในเพื่อยิงอย่างเดียวอะไรเงี้ย พวกนี้คือคือเราสามารถเลือกเล่นได้ว่า ว่าจะไปทางไหนตามสถานการณ์นะนะนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัพค่าพลังแล้วก็เลขฟรีแอนโทนีกอร์ดอนนะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่น่าโดนเลยนะนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.